Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมอ่าวันนี้ผมก็เปิดตัวมาด้วยเอมเบอร์ <laughs> เรียกว่าลาลาบิลลาบิลเออผมชอบเรียกเอมเบอร์อ่ะมันเท่ดี <laughs> มันเป็นชื่อที่เท่จะจัดเลยทีเดียวอ่ะก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะผมวันที่ทุกคนรอคอยนะอ่าลีกก็จะเปิดขึ้นแล้วนะผมสำหรับวันนี้นะเวลาสองทุ่มนะลีกเราก็ตีแย่งชิงบูกันนะครับผมก็จะเป็นแบบปลดล็อกเลยทีนี้ <laughs> ก็รอคอยมานานแล้วสำหรับตัวผมนะผมผมมีบูที่ยังไม่ปลดล็อกนะผมดังนั้นก็เลยแบบว่าโอ้โหรู้สึกแบบ ชีวิตจิตใจกระชุ่มกระชวยจะจัดแต่เช้านี้ก่อนที่จะไปตีแพ็คอื่นๆนะผม <laughs> ขอฉันเปิดรับการ์ดใบนี้ก่อนกันแล้วกันนะผมก็คงต้องได้ทีเล็กอะทุกคน <laughs> คิดเอาไว้นะผมก็เป็นอาแพ็คผ่านอาหารนะผมโอเคทีเล็กต้องมาแล้วว่ะเช้าเช้า กรอบสีนี้กูคงได้ทีเล็ก <laughs> แต่ได้แบงค์เขียวจัดๆเลยร้อยห้าสิบเลยนะผมบาชัง <laughs> ดิโบโพอ่าไดโลโพซอนัสนะผม แซมสามสิบได้น้อยมากรู้งี้ได้ถ้าได้การทองจะได้เยอะกว่านี้นะผมแต่ว่าก็เป็นอะไรที่จุกไปแล้วร้อยห้าสิบเลยนะผมอ่ะเช้านี้ก็มีปลดล็อกเยอะแยะมากมายเลยนะผมซึ่งผมจะสู้ทุกแพ็คอย่างแน่นอนเพราะว่าการที่มีแพ็คปลดล็อกนี่มันก็ต้องมาพร้อมกับแบงค์หนึ่งร้อยนะผมแล้วก็แพ็คนี้ที่บั๊กสุดๆเพิ่งผมยังไม่รู้เลยนะผมมันแจกมาซูเพียวนะแต่ว่าหน้าปกเป็นแรดนะผมดังนั้นเลยสงสัยสุดๆเลยว่ามึงปลดล็อกใครกันแน่ดังนั้นเมื่อเราสงสัยต้องเล่นอันนี้ก่อนไม่ได้เลยจริงๆเพราะความสงสัยมันเกิดขึ้นไงอ่า แล้วผมก็กล้าบวกหมดนะเพราะว่าอ่าเราไม่เสียไดโนเสาร์ไงกี่ยกมาเนี่ย สี่ยกแล้วมึงตึงขนาดนี้เลย <laughs> มึงจะตึงไปไหนเนี่ย โหดมากพูดเลยเออเราต้องมีไฟสักตัวหนึ่งที่แบบว่าอ่ามีเลือดแบบจุกๆเลยนะเลือดต้องจุกเลยนะถ้าไม่จุกอกนี่เราเราเราแพ้เลยนะ <laughs> เราแพ้เลยนะโอเคอ่ามันจะเปลี่ยนตัวไหมเนี่ยผมว่า เปลี่ยนได้มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ แล้วก็เราจะต้องมีธาตุใบไม้ ใบไม้นี่โอ้โหพันเจ็ดเลยนะเยอะเหมือนกันนะพันเจ็ดเนี่ย อ่าผมจะเอาสัตว์ประหลาดไปตัวหนึ่งกันแล้วกันนะผมแล้วก็อ่าเราจะต้องมีธาตุไฟที่แบบว่าต้องจุกเลยอะต้องโจมตีแบบฝั่งนู้นเรียกว่าจุกอกเลยทีเดียวอ่าเราเอาอ่า <laughs> ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าก็น่าจะได้อยู่นะลงตัวอยู่นะอ่าแค่พันหกกับพันเจ็ดเองไปลุยกันดีแฝ่นะผม โอ้โหอยู่นี้แพ็คมันแพงเหลือเกินนะผมสองล้านเนี่ย <laughs> อะไรมึงจะแพงขนาดนี้แพ็คแต่ละแพ็คเอ่อเจ็ดร้อยเราไม่ตายนะผมมาเอาแด้เอาแด้มาเลย <laughs> มาโตดอทเป็นมาโตดอทที่แบบว่าโคตรเท่เลยทีเดียว เรียกว่าสีมันเท่จัดๆเลยเดียวเป็นขีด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 ตรงอ่างวงด้วยนะผมไม่โดนเลย <laughs> ไปชมคู่ต่อสู้โดนหมาเซเบลอสกัดซะแล้ว <laughs> เออไอ้มันได้อย่างงี้เด้อ่าชื่ออะไรอ่ะ อ่าเมจิกโทกุรัสนะผมเมจิกโทกุรัสเนี่ยพาให้เลย <laughs> เรียกว่ากัดดังตามป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือหนึ่งโอเค <laughs> ยังไงต้องเก็บ stack ให้เพื่อนให้ครบนะครับผมนะเสียงหมาคำรามกันใหญ่เลยทีเดียว <laughs> ไม่รู้มึงจะคำรามกันไปไหนอุ้ย ไม่เป็นไร <laughs> เออวิสคอนของฉันรับได้หมดทุกอย่างแหละมาเลยรับจุกอกมาแหละมา ดูสิโจมตีสี่ไหม ต้องหลุนเนี่ยเอาโจมสามแม่งชิบหายแล้ว <laughs> เออโดนกัดอ่าจะตายเพราะอย่างเงี้ยแหละโอ้โหอยู่นี้ เอ ไอ มัน มันฉลาดเกินไปอ่ะผมคิดไว้ <laughs> อะไรมันจะฉลาดขนาดนี้โจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่ผมต้องเสียสี่ stack เลยนะผมแล้วก็เก็บไว้เพื่อนนะผมตายอย่าอยู่เลยนี่แน่บังอาจมาใช้มันสมองแอสเซทฉลาดโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบหกเลยกูว่ามันโจมตีสามอีก <laughs> มีประเด็นมีประเด็นดูจากอาการแล้วแน่นอนเลยชัวร์ โจมตีสามเหลือหนึ่งอีกโอ้โหโดนกระทืบพื้นเข้าไปนะผมนี่มันเป็นท่าไม้ตายยอดฮิตเลยของช้างนะผม <laughs> มีห้าร้อยสี่สิบแปดเองจะไหวไหมเนี่ยเออโจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่อ่ะต้องโจมตีสี่แกอ่าเรารับ damage ได้อุ้ยสบายอ่ะ ไม่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยหนึ่งหนึ่งสอง อ่าหนึ่งสองสามดีป่ะ เผื่อเสียว <laughs> กันรั่วกันรั่วพูดง่ายๆนี่นะกระแทกเข้าให้เรียบร้อยจริงเรารับได้สองทีเลยนะแต่กลัวมันเหลือ stack ไว้ตัวหลังไงเรื่องมันมีเท่านี้แหละสองร้อยเจ็ดสิบนะผม มันไม่เหลือตัวหลัง <laughs> มันเหลือตัวหน้าไปแล้วหมีแพนด้าโอเค สบายมากเลยอะโอ้โหเป็นหมีที่แบบว่าทำไมตัวมึงดำจังวะ <laughs> จุดขาวมึงน้อยแล้วเกินตายซะเถอะจัดการมันสล็อตจังของฉันนี่นะตบมันต้องตบอย่างเงี้ยสองมือประสานเรียบร้อยโอ้ยชนะไปแล้วด้วยสล็อตของผมนะผม <laughs> อ่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีไปดีเถอะแน่นะผมสำหรับยกแรกเรียกว่าตึงจะจัดโอ้โหยกต่อมาก็ว้าย <laughs> มันจะแข่งไปไหนเนี่ยมีรามะตัวใหม่ซะด้วยเออเราต้องมีท่าน้ำแข็งกันว่าอุ้ยท่าน้ำแข็งเรามีเยอะแยะมากพูดเลย เรียกว่ามีเป็นกระบุงคุณลุงยังต้องร้องโอ้ <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมพอมีเลือดหน่อยอ่าสี่ร้อยเปลี่ยนมาเราไม่ตายนะผมแล้วก็เราต้องมีอ่าไม่ได้แล้ววะ น้องชายเควินต้องออกโรงแล้ววะอาการนี้ถ้าไม่ออกโรงนี่เหงาเหงากึ๋ยเนี่ย <laughs> เรียกว่าเหงากึ๋ยเลยทีเดียวแล้วก็เออ พอจัดการมันได้เสร็จแล้วเราต้องมีธาตุอ่าน้ำแข็งว่ะ น้ำแข็งนี่มันต้องแบบว่าเอาหมี่ไปดีกว่าโอเคน่าจะไหวแล้วแหละสองพันสองเองไม่น่ากลัวเท่าไหร่เชื่อเด้เชื่อเด้อ่าเอาหมีดำดีกว่าโอเค อ่าหรือว่าเราจะเอาแรดไปดีว่าโอ้โหสองจิตสองใจห้าใจหกใจแปดใจ <laughs> โอ้ยไหวอยู่แล้วล่ะไปเลย <laughs> มาเลย ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วเจ้าแรด เอ่อตัวน่ากลัวก็คือตัวหลังนะผมแต่ก็เท่านั้นแหละถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวเดี๋ยวเราจะปิดมันเลยนะผม <laughs> เขาของฉันมันงดงามกว่าของแกเยอะถ้าเทียบเรื่องความงามนะเปลี่ยนเลยทีเดียว <laughs> มาอีกแล้ว เอ้าไม่กล้ากัดเราอะถูจิตใจไม่มั่นคงพออ่ะแด้นี่กัดเราเราก็ไม่ตายหรอก <laughs> วางมูดนี่เรียกว่าแข็งแกร่งมาก โจมตีสองเหลือหนึ่งโอ้โหสบายบอกแล้ว <laughs> ทำไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก เออมันไม่เหมือนหมาแล้วนะมันเหมือนสิงโตมากเลยนะผมสำหรับไฟนู้นนะแต่ว่ามันก็ยังคำรามเหมือนหมาอยู่มา หลอกล่อมันเข้าไปมันต้องโจมตีสี่เห็นไหมโดนหลอกล่อเข้าไปนะผมโอเค เออ ไม่ได้แล้วตายไปซะแล้ว <laughs> น้องชายเควินออกมาแก้แค้นให้ฉันด้วยเอ่อโจมตี หนึ่งสองสามสบายเลยอ่ะโอ้โหสุดจัดสุดจัด ยัดหน้ามันไม่นะต้องเจอนก Happy Bird ของฉันหน่อย <laughs> ใช่แบบมันชื่อ Happy Bird หรือเปล่ามาโอ้โหลามาตัวใหม่โคตรเท่ อยากได้จริงๆเลยแต่เป็นการที่แวมที่ผม legend ระดับสองเอ้ย โดนก็ให้ไปชมมันอีกแล้วโดนทั้งกระปีอ่ะ <laughs> แกต้องเจอแอตโทดัสของฉันหน่อยใน Jurassic World อะไรแอตโทดัสแม่งโคตรเท่โคตรโหดเลย <laughs> อันนี้ก็จะโหดไหมมาดูกันอ่าอุ้ยเรารับได้สบายเลยอ่ะหนึ่งสองเหลือไว้สามไม่จัดการมันนะผมโอเค <laughs> ตาย ได้นะ ลูกตบมือซ้ายถล่มดวงดาวอืมเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ต้องเจอมือขวา <laughs> เฮ้ยผมไม่เจอมือขวาอันนี้ต้องเจอไม่ตายไม่ตายอืม เอาหูโจมตีแค่หนึ่ง เหมือนรู้ชะตากรรมตัวเองว่าไปไม่รอดแล้วนะครับผมโอเค <laughs> เสร็จแล้วจัดการมัน หมีดำสังหาร โอ้โห ต้องกว่าจะยืนได้เรื่องจริงคนมีมึงไปนาน <laughs> มึง slow motion อย่างเงี้ยเวลาโอ้โห เรียกว่าท่าแรกที่โจมตีมันรุนแรงฝ่า <laughs> ผมว่าถ้าตบมือเดียวมันรุนแรงฝ่าจากตะเกียโอ้โหเอ้ยตัวก็เล็กติดกระเดียว <laughs> โอ้ยคาโบมี่โอ้โหอยู่นี้เจอแต่ของใหม่ๆตึงๆแน่นั้นเลยเออเมื่อมีคาโบมี่เราไม่กลัวอยู่แล้วอะโถเอ้ยคาโลคาเมอะไร <laughs> เออเดี๋ยวมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนโอ้โหเควินที่พัฒนาไปแล้วนี่มันโหดมากเลยนะ มันไม่ธรรมดาว่ะ เราไม่มีธาตุใบไม้ตัวที่มันอึดอึดทนทนบ้างเลยเอ้ยเราก็มีอยู่นะ แต่ว่าถ้าเรามาใช้ตอนนี้เนี่ยมันจะมันจะดูดีไหมมันจะเท่ไหมผมว่าไม่เท่เท่าไหร่เดี๋ยวหาธาตุใบไม้ตัวหนึ่งที่มันแบบ หกร้อยแปดร้อยอ่าอ่าแปดร้อยแปดสิบห้ามีอึดกว่านี้ไหม ไม่มีนะครับผมมีแค่นี้เองแต่ว่าว่าก็คุ้มได้แหละคุ้มได้ <laughs> พอมันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหม อืมเปลี่ยนตัวมาเราต้องจัดการมันเราจะต้องมีอ่าธาตุน้ำแข็งที่ไม่ต้องแข็งแกร่งเท่าไหร่ก็ได้เชื่อผมดิ <laughs> เชื่อผมเชื่อผมไม่ต้องแข็งแกร่งมากแล้วก็เออผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมียกหนึ่งนะเนอะถ้าเอากันจริงๆนะผมเราต้องเอาธาตุใบไม้แล้วสินะทีนี้เคเว่น เออโอเคนี้ก็เหลือใบไม้ไว้สองตัวไว้ยกสุดท้ายนะผมเผื่อมันเล่นตุ๊กกระติกอย่างนี้อีกปะลุยกันดีกว่านะผม มา <laughs> แกจะตุ๊กกระติกยังไงฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละตัวกลางฉันเอา damage มาเต็มที่พูดว่าถึงจะเก็บ stack ไม่ได้ก็ไม่กลัวอ่าโดนปั้นเราเฮ้ย เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงคำนวณก่อนว่าถึงหรือเปล่านะผมถ้าเปลี่ยนตัวมาซ้ำเราเราจะตายไหมไม่ถึงไม่ถึงโอเคมันมีแค่เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้ยธาตุเดียวกันลืมไป <laughs> ยิงไม่ถึงก็ไม่ใหญ่โอเคโจมตีหนึ่ง แต่เราได้เปรียบจัดๆได้เปรียบตรง stack ยังไงล่ะทีนี้มันก็ไม่กล้าตุกติกกับเรา <laughs> ดีนะที่เอาหมูป่ามา เรียกว่านกยังต้องเกรงกลัว เดี๋ยวเราโจมตีสวนกลับเลยไหมหมั่นไส้จัดๆโอเคอ่าถ้าเราเปลี่ยนตัวไปโจมตีหนึ่งนี่มันตายเลยนะไม่ตายนะผมโจมตีสอง <laughs> เลือดมันเกินพันห้า ไม่เอาดีกว่าเสียดาย stack นะผมกว่าจะเก็บได้โจมตีสามเห็นไหมมันหมด stack ไปแล้ว กระเด็นกระดอนเพราะหมูป่าของเรา <laughs> ดีนะฉันเอาคางทูมมาด้วย อะไรก็หยุดหมดเมื่อเจอคางทูมหนึ่งสองเนี่ยครับผมเออมันป้องกันไม่อยู่แล้วเราแพ้ท่านนะ เออจริงๆป้องกันก็ได้นะ ไม่เอาดีกว่าทาโมนี่นี่เลือดมันเยอะมาก เอาไว้ให้อาเควิทจัดการดีกว่าโอเคเรียบร้อยลงไปนอนกองแล้วอุ้ยคุณเราเหลือห้าร้อยเองไงเห็นไหมอุ้ยมัน มันขู่กำลาเหมือนเสียงแต่นี่เลยอ่ะพวกอ่าสแกนดิเนเวียเออพวกชาวนอร์ทอ่ะเอือกระเด็นไปเลยกู <laughs> นอร์ทไปเลยนอร์ทเนิร์ดเออตะกี้มันโจมตีเท่าไหร่ผมไม่ได้ดูด้วยอ่ะทุกคนตายแล้วโจมตีสามหรือเปล่าโจมตีหนึ่งสองสามสี่ไม่กลัวโถ่เอ้ยจะโจมตีแปดโจมตีเก้าอะไรไม่กลัวงั้นอ่ะอ่ามา เอาไม่เหลือนะผมเสร็จโกเนี่ยแกนี่นะยันก็ให้ <laughs> มาเลยโอ้ลุงนี้ป้องกันหนึ่งก็ต้องป้องกันหนึ่งตายนะ <laughs> ไม่รอดนะผมต้องป้องกันสองเท่านั้นเควินเลยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยแต่ก็ไม่เป็นไรโอ้โหกัดน่ารักมาก <laughs> ถ้ากัดน่ารักมากเลยทำอะไรเควินไม่ได้นะผมเสร็จโกทีนี้ตายจัดการมันเควินพิฆาต คำรามจิกก็ให้ เรียกว่านับดอกไม่ทันเลยทีเดียว ลูกจิกความไวแสง <laughs> ชนะไปแล้วนะผม เรียกว่าออกหมัดแบบในการ์ตูนเลยทีเดียว มองกันไม่ทันเลย <laughs> มายกสุดท้ายแล้วนะครับผม โอ้ยนึกแล้วแหละว่ามันจะต้องจัดตึงแบบสุดๆเอ่อเราจะต้องแบบว่า เล่นแผนตุ๊กติก <laughs> ต้องมีแผนตุ๊กติกเนี่ยอ่ามันเอานี่มาเดี๋ยวพอมันมันเปลี่ยนไอ้นี่มาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ กำจัดมัน พูดง่ายๆเลยว่าเราจะกำจัดมัน มันเล่นยากนะมันมีสามธาตุเนี่ย เล่นยากสุดๆเลย <laughs> เล่นยากสุดๆเลย คือเราจะ ไม่เล่นมันแบบอ่าซึ่งซึ่งหน้านะผมเราจะแบบว่าเล่นมันแบบเลี่ยงๆ <laughs> เราจะไม่ซึ่งหน้ากับมันเท่าไหร่นะผมเราจะอาศัยเลี่ยงๆเอาอ่ะเลือกไปเหมือนมันนั่นแหละแต่ว่าสลับแบบงงๆ <laughs> สลับแบบงงๆหน่อยก็แล้วกันอ่ะมาลุยกันดีฝ่ายนะผม มา <laughs> ก็มันสามธาตุเราก็ต้องสามธาตุเหมือนกันแต่ว่าสลับแบบงงๆหน่อยมันมีแบบว่าอ่าไรโนอ่าโบโทดอนนะผมซึ่งแม่งแข็งแกร่งจัดๆเลยทีเดียวเออไม่กลัวไม่กลัวอย่าไปกลัวมันมากอ่าไม่ป้องกันด้วยเพราะเรามีเลือดต้องพันเก้าป้องกันทำไม <laughs> มันยังด้อยเรื่อง damage นะ damage เรายังเหนือฝ่ายนะผมถึงแม้ว่าเลือดเราจะน้อยฝ่ายก็ตามมีพันหนึ่งเลยทีเดียว <laughs> เออหมีมีเขาเป็นแรดอะ ไม่โจมตีนะผมฉลาดไปแล้วหนึ่งสองเหลือหนึ่งโอเคผมเก็บ stack ได้แล้วทีนี้แหละพวกมึงวอดวายแน่ <laughs> เรียกว่าไม่เหลือแน่เดี๋ยวฉันจะตามไปตบเกียนได้หมด มันเก็บ stack ไว้เหมือนกันน่ะ จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ยแข็งกร้าวมากเรื่องความคิด เอ ไอ สมัยนี้รู้มากจัดๆโอ้โหเอาละมีสี่แล้วนะผมโจมดิมันต้องโจมแล้ววะไม่โจมด้วยอดใจไม่ไหวก็ไม่โจมนะผม <laughs> ป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมเราต้องใช้สูตรห้าซะแล้วอันแน่เสร็จเรา <laughs> ในที่สุดมันก็หลงกลเราจนได้ เพราะว่ามันต้องกลัวตัวที่มันจะแจกอันแน่ <laughs> เอาแน่นี่ไม่สะเทือนเรือนลั่นใดๆทั้งนั้นเอ้ยมันแจกไอ้นี่มาสูเกียวไม่ใช่เหรอ <laughs> เป็นตัว แจกอะไรฉันก็ไม่สนใจทั้งนั้น ฉันพร้อมจะขยี้ทุกคนที่เข้ามาแล้วเอาแบงค์เขียวหนึ่งร้อยไหมฉันตาย งำเรียบร้อยนะผมไปแล้วโอเค หายแล้ว <laughs> เฮ้ยมันอุ้ยจบตีสี่เราไม่ตายนะเราไม่ตายนะเราคิดว่าเราไม่น่าตายนะผมอันนี้ตายแน่ <laughs> อันนี้ตายแน่แน่มีสามนะผมโจมตีสามไปสิครับ <laughs> อาการนี้จะไปทนอยู่ได้ไงอ่ะ เออเราเหลือสองตัวนี่จะไหวไหมเนี่ย น่าน่าน่าได้อยู่ <laughs> อ่าตัวนี้ชนะทางตัวนี้ น้ำแข็งแพ้ไฟ แต่ไฟก็แพ้ใบไม้เราก็ยังได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะอ่ะเปลี่ยนตัวดีกว่า โอเค แล้วก็อัดเลยโจมตีอัดเลยนะผมหนึ่งสองนะผมแล้วก็หลอกให้มันเสีย stack ตรงนั้นโอเค ตบมันทางโทกนี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> สล็อตเราจะมาสู้เสือแต่เสือในเกมนี้เราจะมาสู้เต่า เต่าแม่งแข็งก้าวจัดจัด โอ้โหโจมตีหนึ่งเท่านั้นโอ้โหยังอยู่ได้โอเคถ้าเราโจมตีเข้าห้ามันก็ด้องเหมือนกันตายจัดการมันค้างทุ่มโอ้โหเข้าเข้าเจ็ดอ่ะไม่ใช่เข้าห้าด้วยอ่ะสุดจัดจริงๆเฮ้ยใครว่าเสือสู้เต่าไม่ได้ไม่จริงเฮ้ยชนะแล้วไฟ อ่าก็ได้มาสู่เพียวมาแล้วนะครับผมแต่อยากจะรู้ว่ามันปลดล็อกมันจะปลดล็อกอะไรนะผมอ่ะมาห้าร้อยหนึ่งร้อยวู้ฮู้มาสู่เพียวไรออน กรานโอ้โหเจเบลมันต้องอย่างแง่หกร้อยห้าสิบนะผมแล้วก็ปลดล็อกมาสู่เพียว <laughs> เออมันบั๊กจริงๆให้มันได้อย่างงี้ดิอ่ะก็จบไปนะสำหรับเช้านี้นะผมในการวอร์มเครื่องก่อนที่จะปะทะริกในเย็นนี้นะก็ถือว่าเป็นแพ็กการปลดล็อกที่ดีมากๆเลยเพราะว่าได้แบงค์เขียวหนึ่งร้อยนะผมอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ